สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆท่านนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ พ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ จะพามา ดู มดแดงป่านะครับ ไม่รู้จะจะมีหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าฝน เพิ่งตกนะผมนะครับ บรรยากาศนะผม บรรยากาศสดๆนะครับผม เราจะมาดูเห็ดด้วยนะครับ เห็ดโคลนนะครับผม เห็ดโคลน อาจจะมี หรือเปล่านะผม ไปชมกันเลย อันนี้เป็นภูเขานะผม ขึ้นเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ฝนมันยังไม่ตกนะผม ฝนมันยังไม่ตกนะครับ เราเดินเลาะ ไปนู่นนะผมเลาะออก ลงนะผม เนี่ยบรรยากาศนะผม ไม่รู้จะได้ไม่ได้ก็ ชมบรรยากาศกันแล้วกันนะครับผม เพราะว่าคนหายก็เยอะนะครับ ไม่รู้มดแดงเขาจะมีหรือเปล่านะผม มดแดงนะครับผม เสียงนกเสียงกานะครับ บรรยากาศตามภูเขาตามป่า นะครับผม อันนี้จะเป็นต้น ต้นปงนะครับเนี่ย ต้นปงป่า นะครับผม ต้นงิ้ว ต้นงิ้วป่า เตียนหมดแล้วครับผม ฝนยังไม่ตกอีกนะ อากาศ ไม่ค่อยร้อนนะผม น้ำน้ำ เห็ดยังไม่ออกนะผม เพราะว่า เขามาหาเยอะนะครับ เกิดมาก็ยังไม่เคยหาเห็ดนะผม ดูเห็ดโคน มดแดงนี่ ดูรังมดแดงไม่มีสักรังเลยครับผม ไม่มีเห็ดไม่มีอะไรเลยมดแดงก็ไม่มี เงียบนะผม เห็ดเห็ด เห็ดไม่มีครับผม เก็บบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตามป่านะครับผม ถือว่ามาเดินเล่นนะครับ ก็ คนหากันเยอะนะครับ เสียงนกครับผมเสียงนก มาเลยไม่ออก ต้นไผ่ นะครับฝาก ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตาม แล้วค่อยมาอัปเดต คลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับสวัสดีครับ